เราศึกษาเรื่องระบบสารสนเทศสำหรับบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์และโซ่อุปทานกันไปแล้ว ต่อมาเรามาศึกษาเรื่องระบบสนับสนุนการตัดสินใจ ในกระบวนการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานกันต่อเลยนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที เป็นการนำฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์มาใช้ตลอดห่วงโซ่อุปทาน เพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูล รับและส่งข้อมูลที่ต้องการ เพื่อทำการตัดสินใจที่ดีและถูกต้อง เทคโนโลยีสารสนเทศมีความสำคัญในห่วงโซ่อุปทาน คือถ้ามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องตลอดช่วงห่วงโซ่อุปทาน จะทำให้ผู้จัดการตัดสินใจ พิจารณาได้ตลอดช่วงของห่วงโซ่อุปทาน ทำให้เกิดประสิทธิภาพ ทั้งตลอดช่วงห่วงโซ่อุปทาน ไม่ใช่แค่เพียงห่วงโซ่ใดห่วงโซ่หนึ่ง แต่มันยังเพิ่มประสิทธิภาพของแต่ละแผนก ส่งผลทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมสูงขึ้นนั่นเองครับ ในระบบโครงสร้างของสารสนเทศในห่วงโซ่อุปทานนี้ เราจะพิจารณาทั้งกระบวนการในห่วงโซ่อุปทาน แบบบูรณาการ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ หรือตั้งแต่ผู้จัดหาวัตถุดิบ ผู้ผลิต ไปจนถึงลูกค้า หากเราพิจารณาบูรณาการทุกกระบวนการอย่างละเอียด จะทำให้แก้ปัญหาการทำงานได้ทุกกระบวนการในธุรกิจ เช่น การทำงานซ้ำซ้อน การป้อนข้อมูลผิด ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการประสานงานที่ไม่ดี เป็นต้น การที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ และการพัฒนาซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยครับ หัวข้อต่อมาคือ ระบบสารสนเทศสำหรับบริหารจัดการระบบโลจิสติกส์และโซ่อุปทานครับ การพิจารณาเทคโนโลยีสารสนเทศในห่วงโซ่อุปทานแบบบูรณาการนั้น ประกอบด้วย หนึ่ง การจัดการความสัมพันธ์ของซัพพลายเออร์หรือ เอส อาร์ เอ็ม สอง การจัดการห่วงโซ่อุปทานภายในหรือ ไอ เอส ซี เอ็ม สาม การจัดการความสัมพันธ์ลูกค้าหรือ ซี อาร์ เอ็ม และ สี่ พื้นฐานการจัดการธุรกิจหรือ ที เอ็ม เอฟ คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ หนึ่ง การจัดการความสัมพันธ์ของซัพพลายเออร์คือกระบวนการต่างๆ ที่เน้นไปยังปฏิสัมพันธ์ระหว่างองค์กรกับซัพพลายเออร์ที่เป็นต้นน้ำของห่วงโซ่อุปทาน โดยมีกระบวนการที่สำคัญคือ ความร่วมมือกันในการออกแบบ วัตถุดิบ การเจรจาต่อรอง การสั่งซื้อ และความร่วมมือกันในการจัดซื้อ โดยต้องมีความเหมาะสมระหว่างกระบวนการ การจัดการห่วงโซ่อุปทานภายใน หรือ ไอ เอส ซี เอ็ม และการจัดการความสัมพันธ์ของซัพพลายเออร์หรือ เอส อาร์ เอ็ม สอง การจัดการห่วงโซ่อุปทานภายใน หรือ Internal Supply Chain Management จะรวมไปถึงกระบวนการต่างๆ ทั้งหมดในการวางแผนที่เกี่ยวข้อง ในการวางแผนและการสั่งซื้อของลูกค้า โดยมีกระบวนการดังนี้ การวางแผนกลยุทธ์ การวางแผนอุปสงค์ การวางแผนอุปทาน การทำให้บรรลุเป้าหมาย และการบริการหน้างาน ซึ่งจะเป็นการรวมกันระหว่าง การจัดการห่วงโซ่อุปทานภายใน หรือ ไอ เอส ซี เอ็ม และการจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า หรือ ซี อาร์ เอ็ม ในแต่ละกระบวนการในระดับมหภาค สาม การจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า เป็นกระบวนการต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างองค์กรกับลูกค้าปลายทางในห่วงโซ่อุปทาน โดยมีกระบวนการหลักคือ การตลาด ฝ่ายขาย การจัดการจัดซื้อ ศูนย์บริการ และศูนย์ร้องเรียน ปัจจุบันมีซอฟต์แวร์ช่วยในการสนับสนุนการตัดสินใจในกระบวนการโลจิสติกส์ให้เลือกเป็นจำนวนมาก เรามาดูวิดีโอตัวอย่างการจัดการโซ่อุปทานของบริษัท ไอ บี เอ็ม กันนะครับ คลิกไฟล์วิดีโอเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
Today's complex global supply chains are full of uncertainty. The optimal supply chain is one where you can anticipate, control, and react to disruptions and volatility in collaboration with customers, suppliers, and logistics partners. That's the supply chain you get with I B M Solutions for Supply Chain Planning and Execution. The integration of planning and execution makes the difference. First, anticipate. Advanced analytics use historical and real-time execution data to forecast what will happen in the event of a disruption. Using optimization, discover the best solutions by evaluating what-if scenarios for transportation, inventory, sourcing, warehousing, and other typical supply chain problems built on the resources and constraints intrinsic to your supply chain. Now you can choose the optimal plan with optimization technology to help prescribe what should happen and determine the best alternative plan if a disruption occurs. Meanwhile, I B M cloud-based execution solutions give you control over normal day-to-day processes to fulfill orders, manage inventories, and move products. And in response to certain kinds of disruptions and demand volatility, you can have the optimized alternative plan execute automatically. In any case, with end-to-end visibility, you always have the ability to react sooner to disruptions or take advantage of opportunities. To ensure quick reaction, executing processes can be set to trigger alerts through multiple channels when things go wrong. Anticipate, control, and react with integrated supply chain management solutions layered with business analytics from I B M.
สำหรับอนาคตของเทคโนโลยีสารสนเทศในห่วงโซ่อุปทานนั้น ที่ระดับสูงสุด กระบวนการทั้ง สาม ของ เอส ซี เอ็ม จะมีการบูรณาการต่อเนื่อง เพื่อผลักดันการพัฒนาซอฟต์แวร์องค์กร ซอฟต์แวร์เน้นไปเป็นการบูรณาการโดยรวมจะมีการจัดสรรใช้มากขึ้นสำหรับองค์กรโดยรวม และบริษัทที่ใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็มีความสำเร็จมากขึ้น หน้าที่ความสามารถในการรวมกระบวนการห่วงโซ่อุปทานแบบบูรณาการ และความอยู่รอด และการเติบโตของธุรกิจ ระบบสารสนเทศในห่วงโซ่อุปทาน ในทางปฏิบัติประกอบด้วย เลือกระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ตรงกับองค์ประกอบความสำเร็จขององค์กร ดำเนินการตามขั้นตอนและการวัดความสำเร็จ ปรับแต่งซอฟต์แวร์ให้เป็นไปตามความต้องการ และความซับซ้อนขององค์กร และใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ ไม่ใช่เป็นตัวตัดสินใจ